โปริสาท คนกินคน ตอนที่แปด จากตอนที่แล้ว พระเจ้าพรหมทัต ได้ทรงสดับเรื่องลูกชายเศรษฐี ที่คบเพื่อนขี้เมา จนต้องตกเป็นทาสของสุรา แม้บิดาจะห้ามปรามอย่างไรก็ไม่เชื่อฟัง จนถูกขับออกจากบ้าน เที่ยวขอทานเขากิน สุดท้ายต้องอดตาย กลายเป็นศพไร้ญาติ แม้พระราชา จะทรงสดับอุทาหรณ์ชัดเจนอย่างไร ก็ตรัสยืนยันเหมือนเดิมว่า ไม่อาจตัดใจ งดเนื้อมนุษย์ได้ ถ้าจะให้อด คงตายแน่ ชาวเมืองได้ยินดังนั้นก็ลุกฮือขึ้น กล่าวขับไล่พระองค์กันอื้ออึง ท่านเสนาบดีจึงตัดใจ สั่งการให้ทหารไปเชิญครอบครัวของพระราชามา ให้พระองค์ทรงสั่งลาเป็นครั้งสุดท้าย และได้มอบถวายคนทำครัว ดาบคู่พระทัย และภาชนะอาหาร ให้ไปตามที่ท้าวเธอทรงขอ ท้าวเธอเสด็จออกจากพระนคร พร้อมกับคนทำครัว มุ่งหน้าเข้าสู่ป่า พบใครสวนทางมาก็ฆ่ากินเป็นอาหาร รอนแรมเรื่อยไป มาถึงต้นไทรใหญ่กลางป่า จึงได้เข้าพักอาศัย คอยดักฆ่าคนกินเป็นอาหาร จนชื่อเสียงระบือไกล เพียงแค่ได้ยินคำว่าโปริสาท ผู้คนทั้งหลายก็เสียวสยองขนลุกขนพอง ด้วยความหวาดกลัว ต่อมามีพราหมณ์พ่อค้า ซึ่งทำการค้าขายต่างเมือง จำต้องนำเกวียนห้าร้อยเล่ม ผ่านทางนั้นเป็นประจำ ครั้งก่อนผ่านไปได้ แต่คราวนี้โปริสาทหิวมาหลายวัน จึงควงดาบวิ่งเข้าชิงตัวพ่อค้า ซึ่งนั่งอยู่บนเกวียนคันสุดท้ายไป เมื่อโจรโปริสาทไปแล้ว พวกคนคุ้มกันกองเกวียนจึงลุกขึ้น แล้วติดตามไปห่างๆ โปริสาทวิ่งมาได้สักพัก ก็เหลียวไปดูข้างหลัง ไม่เห็นมีใครตามมาจึงหยุดวิ่ง แล้วเดินไปตามปกติ ส่วนพวกที่ติดตามมา เห็นโจรโปริสาทเดินไปเฉยๆ จึงปรึกษากันที่จะชิงตัวพ่อค้า แต่ก็ไม่มีใครกล้า ในที่สุด ก็มีชายหนุ่มที่กล้าหาญคนหนึ่ง ซึ่งมีร่างกายแข็งแรง กล่าวขึ้นว่า พวกเรา รับหน้าที่คุ้มกันพ่อค้า แต่คุ้มครองนายจ้างไม่ได้ ต่อไป ใครจะจ้างเราอีก จึงร้องขึ้นว่า ตามเรามา จับมันให้ได้ แล้วก็กระโจนเข้าหาโปริสาท โจรโปริสาทได้ยินเสียงตะโกนไล่หลัง และเห็นผู้คนวิ่งดาหน้ากันเข้ามาเช่นนั้น จึงออกวิ่งต่อไป แต่บังเอิญวิ่งไปเหยียบตอตะเคียนเข้า ถูกตอตะเคียนแทงจนทะลุหลังเท้า เลือดพุ่งกระฉูด เจ็บปวดอย่างแสนสาหัส จึงคิดว่า หากแบกพ่อค้าคนนี้ไปด้วย คงไม่รอดชีวิตแน่ จึงทิ้งพ่อค้าไว้ตรงนั้น แล้ววิ่งเขยกหนีไป ฝ่ายพวกที่ตามมา พอเห็นโจรโปริสาททิ้งพ่อค้าไว้เช่นนั้น จึงรีบวิ่งเข้าไปดูเห็นว่า ไม่เป็นอะไรมาก จึงปรึกษากันว่า พวกตน ติดตามมาก็เพื่อชิงตัวพ่อค้าคืน เมื่อได้ตัวคืนแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะตามโจรไปอีก เพราะถ้าหากติดตามไป อาจมีใครต้องตายเพราะโจรร้ายก็เป็นได้ จึงช่วยกันหามพ่อค้ากลับ โจรโปริสาท ตะเกียกตะกายหนีเข้าดงมาได้ ก็รีบเข้าไปยังต้นไทรใหญ่ที่ตนพำนัก ล้มตัวลงนอนอย่างหมดแรง พอหายเหนื่อย เลือดหยุดไหลแล้ว จึงลุกขึ้นคุกเข่า หันหน้าเข้าหาต้นไทร กล่าวบนบานว่า ข้าแต่ท่านเทวดาผู้มีฤทธิ์ ถ้าท่านสามารถทำแผลของข้าพเจ้า ให้หายได้ภายในเจ็ดวันนี้ ข้าพเจ้า จะล้างลำต้นของท่าน ด้วยเลือดในลำคอของกษัตริย์ร้อยเอ็ดนคร ในชมพูทวีป จะเอาลำไส้ของกษัตริย์เหล่านั้น มาวงรอบๆลำต้นแทนสายรุ้ง แล้วทำพลีกรรมบวงสรวงท่าน ด้วยเนื้อของกษัตริย์เหล่านั้น ขอท่าน จงช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิด เป็นธรรมดาของปุถุชน เมื่อเข้าตาจน หรือต้องการความสำเร็จอะไรสักอย่าง ก็หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โจรโปริสาทก็เช่นกัน ได้กล่าวบนต่อรุกขเทวดา ซึ่งเห็นว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายของตน เมื่อบนเสร็จแล้วก็ล้มตัวลงนอน โปริสาท นอนอยู่เฉยๆไม่ยอมลุกไปไหน เพื่อไม่ให้แผลกระเทือน ยอมอดอาหาร ทั้งระวังไม่ให้แมลงมาตอมแผล ร่างกายก็ซูบซีดลง เพราะไม่มีเนื้อและน้ำมาหล่อเลี้ยง แผลจึงแห้งหายสนิท ภายในเจ็ดวัน โปริสาทก็ลุกขึ้นเดินได้ตามปกติ จึงสำคัญว่าที่หายได้ เพราะอานุภาพของเทวดาที่ต้นไทรนั่นเอง ทั้งที่ความจริง แผลหายเพราะไม่กระทบกระเทือน และร่างกายขาดน้ำและอาหาร แต่โจรโปริสาทเข้าใจผิดคิดว่า เป็นอานุภาพของเทวดาช่วย ต่อมาเมื่อสามารถเดินได้ตามปกติแล้ว ก็ออกล่าเหยื่อ ครั้นได้กินคนอีกสองสามคน ร่างกายก็เข้าสู่ปกติ เมื่อมีกำลังแข็งแรงดังเดิมแล้วจึงคิดว่า จะต้องนำกษัตริย์ทั้งร้อยเอ็ดนคร มาฆ่าเพื่อแก้บนให้ได้โดยเร็ว ขณะนั้น มียักษ์ตนหนึ่ง หากินมาถึงถิ่นนั้น รู้ว่าโจรโปริสาท เป็นมนุษย์กินคนเหมือนกับตน จึงเข้าไปพูดคุยด้วย ได้เกิดสนิทสนมกันโดยเร็ว เพราะบุพกรรมที่เคยเกิดเป็นยักษ์กินคนด้วยกันมาหลายชาติ โจรโปริสาท ได้เล่าเรื่องเบื้องหลังของตนให้ยักษ์ฟังทั้งหมด และแสดงความตั้งใจว่า จะต้องไปลักพาตัวกษัตริย์ทั้งร้อยเอ็ดนคร มาแก้บนให้ได้โดยเร็ว เมื่อยักษ์ได้ยินดังนั้นจึงบอกมนต์ให้บทหนึ่ง มีชื่อว่า ปัทลักษ์ ซึ่งเป็นมนต์พิเศษ เมื่อร่ายแล้ว สามารถวิ่งได้เร็วปานลมพัด ทั้งไม่ทำให้เหน็ดเหนื่อยอีกด้วย โจรโปริสาท ได้มนต์บทนี้มา ก็เหมือนกับเสือติดปีกให้บินได้ เมื่อทดลองร่ายมนต์ดูก็ปรากฏว่า ตนมีกำลังแข็งแรงดุจช้างสาร สามารถวิ่งได้เร็วปานลมพัด ทั้งไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก อันวิชาความรู้นั้น มีคุณประโยชน์มากมาย แต่จะเกิดประโยชน์ไปทุกคราวนั้นก็ไม่ใช่ ขึ้นอยู่กับว่า จะนำวิชานั้นไปใช้ในทางใด ถ้าอยู่กับบัณฑิต บัณฑิตก็จะใช้ไปในทางสร้างสรรค์ ให้เกิดคุณประโยชน์ หากอยู่กับคนพาล คนพาลก็จะใช้ไปในทางทำลาย เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน แต่จะไปโทษวิชาว่าเป็นวิชาของมาร หรือเป็นวิชาชั้นต่ำนั้นก็ไม่ใช่ ดังนั้น เมื่อโจรโปริสาทได้มนต์ปัทลักษ์ ซึ่งเป็นวิชาพิเศษนี้มา ก็เกิดความฮึกเหิมยิ่งขึ้นเป็นหลายเท่า ได้ฝึกหัดร่ายมนต์จนชำนาญ มีความเชื่อมั่น ไม่ครั่นคราม แม้กองทหารจะยกกำลังมาตั้งพัน โจรโปริสาทคิดว่า จะต้องจับกษัตริย์ทั้งร้อยเอ็ดนคร มาแก้บนได้สำเร็จแน่ แต่ความจริงจะสำเร็จหรือไม่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป